ดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบัติเหตุเป็นเหตุเฮ็ดให้พ้อกันมาปรากฏกายต่อหน้าจำกัน งามจนบ่อยากให้ตานี้ คืออัปสราลงฟ้ากลายตาพญาบึกเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสั้นจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินคือกินดาวจนว่าลืมเขาความรักครั้งเก่า คืออัปสราลงฟ้ากลายตาพญาบึกเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสั้นจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินคือกินดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบัติเหตุเป็นเหตุเฮ็ดให้พ้อกันมาปรากฏกายต่อหน้าจำกัน งามจนบ่อยากให้ตานี้ คืออัปสราลงฟ้ากลายตาพญาบึกเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสั้นจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินคือกินดาวจนว่าลืมเขาความรักครั้งเก่า คืออัปสราลงฟ้ากลายตาพญาบึกเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสั้นจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินคือกินดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบัติเหตุเป็นเหตุเฮ็ดให้พ้อกันมาปรากฏกายต่อหน้าจำกัน งามจนบ่อยากให้ตานี้ คืออัปสราลงฟ้ากลายตาพญาบึกเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสั้นจนลงสาวพลาผู้ขาดังดินคือกินดาวจนว่าลืมเขาความรักครั้งเก่า คืออัปสราลงฟ้ากลายตาพญาบึก เข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสั้นคือน้องสาวพลาผู้ขาดำดินคือกินดาวจนว่าลืมเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเพียลงมาแต่ฟ้าฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบัติเหตุเป็นเหตุให้พ่อกันความบายความตายก็น่าจำกัน เมื่อผมบ่อยากหาตานี้ คืออัปสราลงฟ้าสายตาพญาเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสั้นจะลงสาวพลาผู้ขาดำดินคือกินดาวจนว่าลืมเขาความหลังครั้งเก่า คืออัปสราลงฟ้ากายตาพญาเข้าใจว่าโลกเป็นด้านอย่างสั้นคือน้องสาว
บ่ต้องเกรงใจกันดอก
คนกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
โอ้ไปพูดมาก่อน
โอ้ สวัสดีนะครับผมคนดู ทั้ง700ท่านนะครับ
โอ้ก็สิเบิ่งไว้พูด
โอ้ยบึบเลยดิ เพราะว่าพลังบ้านทางข่อยมัน
โอ้ คือว่าบ่มีปัญหาคือว่าไม่จันดอมกำลังใจ
อายะโอ้เออโอ้ย กำลังใจกล่องว่าอยู่มันหล้นเหลือ
ล้นหลาม
หล้นหลามบ่
เอาเป็นยังอีกเรื่องผู้ใดอยู่ในห้องน้ำอีก
ผู้ใดล่ะอยู่ในห้องน้ำบ่เนี่ย
สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
ยอดอีกแล้ว
ลืมผู้ใด
<coughs> เมื่อนี้สิมาเว้าไทยนะฮะ
โอ้ย ตลก นะคือคอมเมนต์เนี่ย
ดู
กินน้ำอีกนะ กินน้ำอีกเนี่ยบอเขาต้องการ
ทำไม่เอาฝากกดไลค์กด
ลืมผู้ใด
แชร์เลยนะครับผม
จ้ะ
ครับจิน เป็น ปักหมุดให้นะ
ใส่ตะมู
เอาจะใส่เจ้าของมันบ่ได้ให้ได้จ้ะ
ก็คือบ่มีการเตรียมพร้อม
บ่เป็นหยังดอกน้องกันใส่ไอ้เฮ็ดเองก็ได้ดอกน้อง
ครับผม
แต่ก็คือยังใส่อีกผู้หนึงอยู่นั่นนะก็คือยังบ่ได้
คอยยอคอยรอหยอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
บอกไป
โอเคโอเค
ไปเลยจะได้
เมียก็พระ
โอ้
เป็นลืมคน
นั่นว่าแล้ว ซื้อผู้ใด
สองครั้งแล้ว
ก็เข้า <laughs> จ้ะ
ฮะ
กำลังสิไป
ว่าแล้วลืมคน
ให้เฮาไปห้ามบ่
บอให้เพิ่นล่ะครับเพิ่นจะถอยไปเอาเอง
สองครั้งแล้ว
กำลังสิไป
โอ้ยลืมตะคน
ชลบุรีครับผม
เธอ
สวัสดีครับสวัสดี
กีตาร์
ไม่ใช่แล้ว
ครับผม
ที่ไหน
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม
ไปว่าไอแม็ก
บ่ค่อยได้มีโอกาสได้มาไลค์นะครับผมโด
ลืมคน
นๆจังได้ไลค์ ปักให้อ้ายแล้วบ่ครับ
ไอ้ฟอกำลังไปหาลิงอยู่ครับ
มันหาบ่อย่างนะลิ
บ่มันก็บ่ได้หายากดอก
เยี่ยมไปไปอา
ไปหาไปแม็กแม่เจอาม
ลาละสิบอกนะ
ลา
ลานะ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่
ได้แล้วยัดแซมแหลม
นี่นี่เข้าไปนี่นี่นี่เข้าไปโตเกียวนี่มั้ย
บองสิไปให้แล้วพลายอยู่ไสอยู่ผีหรืออยู่ไส
อยู่เพจแต่เนาะ
เฮ้ย คนผู้นี้มันเป็นยังไงวะ
ป้าดาราสันสวัสดีแม่คิงด้วยนะครับผม <coughs> สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
ลืมไป ลืมผู้ใด
อ๋อขอบพระคุณแอดมินนะครับผมที่
ไอ้กล้อง
ส่งก่อนฮะ
คันลืมเจนามนี่กลับไปหับบอ
บ่อย่าง
เอ้ย
โอเค
ส่งไปเลยกล้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
มือแรกไอ้กองเห็ดผมเป็นมืออื่นไอ้กองเห็ดผมเองจ้า
มื้อนี้สิมา เรียนภาษาไทยนะครับผมกับคุณครูซ้ำจินนะฮะ
เองว่า อย่างคือสิยาง20,000มันจะเดี๋ยว
คุณครูมาสอนการเว้าไทยเด้อ
มันนี่ผมกับว่าได้เฮ็ดเพราะว่าล็อกกระเป๋าไว้
โอเคครับผม
กระเป๋าล็อกไว้
มื้อนี้สิเข้าคอร์สเรียนนะครับผม
นี่รหัส
มื้อนี้กำลังสิไป <coughs> อ๋อต้องพูดไทย
คุณโทรมาถามหันคุณมาบอกมันอ่ะ
วันนี้กำลังจะไปชลบุรีกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้
เพราะอีนามล็อกกระเป๋าไว้
จะได้หยุด1 วันเพราะว่าไม่มีงานนะฮะ
โอ้ยย่าบอกโยนมือมันไม่มีงานไม่ให้
โอ้ยพี่พูดได้มันก็สุดยอดแล้วน้อง
แสดงว่า
มันขึ้นนางหวนหวนอ่ะ
แล่นมาหารถตัวนี้
ผู้ใด
มันขึ้นนาง
นั่นแหละที่ลืมอีกแล้ว
อาร์ตติดหรือผู้ใด
สวัสดีคนดูทั้ง200นะครับผมทั้ง250นะฮะโอ้ยจะพูดอะไรหรอก เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้ำเขาก็คือ ตอนนี้
ตลกเป็นตาแพงมาสั่นกล้องคือรอแท้มาสั่น ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆมากๆนะครับผม
ดีตีหน้าเกลือ เอาเลิกมัน ก็แปลว่ามันบ่สะอาด
ซีแกมลีโอ
เขามาต้มมาก
ไปด้วยอยู่ครับผมจะไปคนละคันนะครับผม
รีไซเคิลอีกเทื่อนึงครับ
พรุ่งนี้มีงานอยู่ที่
อ๋อ
ชลบุรีนะครับ อยู่ร้านนินจาเหรอเป็นไหม
อย่างนินใจ
เราจะไปร้านไหนนี่
เมื่อใด
เมื่อพรุ่งนี้
เมื่ออื่นอยู่
อีสานกันเลย
อย่ามาพูดอีสานกับพี่นะ
ไม่
พี่
ไม่
ไม่พูด
เมื่อก่อน
โอ้อีสานกลับไม่ได้
พรุ่งนี้อยู่อะไรนะอยู่ธรรมดาไม่ใช่ร้านเหล้า พรุ่งนี้เต็มวงพรุ่งนี้เต็มวง
นี่พี่น้องยังรอพี่พูดไทยอยู่ดิ
กันยังว่ามันเต็มวง
อ๋อ
เอาแบบมันบ่ใหญ่หลายไหม
มันไม่ใช่ร้านเหล้า
เนี่ยว่าต้องเอาขาบ่เอาขาที่เรียกว่าขาแบบ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับคุณครูซินจังจะมาสอนการพูดไทยให้นะครับผมว่าออกอักขระเสียงภาษาไทยนี่มันมียังไงนะฮะ
เอาขา ขา แม่ถ้าเป็นขา ขาเป็นใหญ่นะ เป็นไง
คุณครูภาษาไทยแบบสั่งตรงมาจาก
เอาแม่นดูแม่
จากพระถังซัมจั๋ง
แต่ว่ามันเอาไปสูงเลยบ่ได้ว่า
ไม่ ผม เขาไปเรียนมาจากเมืองนอกเมืองนานะฮะ
ถ้าเป็นธรรมดามัน เอาซ้ำเอา สองเขตน้ำมันเขาตัวกันไหม
ชลบุรี ใช่แล้วชลบุรีจ้า
เนี่ย
ชนลบ
เนี่ย ครอบครัวกับ
ในหนองใหญ่
ตามเสียสิว่าพิจารณาเพราะว่า
ใหญ่ไหม
รอ
ถ้าเอาเต็นบ้านตัวอย่างมันทำมันอย่างมันตัวอย่างมันทำกันอย่างหัวหน้าไง
<coughs> รอสดลูกประธานโอ๊ย ว่างั้น
แม่นแม่นหน้าบ้านสาม
บ่าวก้องเอียงเองดีอยู่สัน
เอาหมองหน้าบ้านสามเลย
อะไร
สาม
อะไรเนาะนี่เนาะ
แม่น
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมวันนี้จะมาเข้าคอร์สเรียนภาษาไทยแบบจริงจังกับครูซัมจินนะครับ
จริงจัง
ใช่เพราะว่า
อะไรก็เสีย